สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำเทคนิควิธีการปิดโฆษณาใน Facebook บนคอมพิวเตอร์ไม่ให้มากวนใจนะครับใครที่ใช้งาน Facebook บนคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Microsoft Edge นะครับเราสามารถบล็อกโฆษณาได้ครับณปัจจุบันเนี่ยจะมีโฆษณาแฝงในฟีดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโฆษณาจริงมิจฉาชีพก็โฆษณาแล้วนะอาจโปรโมทมาทำให้เราหลงเชื่อนะครับซึ่งเราสามารถบล็อกได้ง่ายครับแต่ก่อนจะไปดูขั้นตอนตรงนี้นะครับฝากกดติดตาม Subscribe เรานะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการบล็อกโฆษณาตรงนี้กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการปิดโฆษณาใน Facebook บนคอมพิวเตอร์ไม่ให้มากวนใจได้ง่ายครับซึ่งเราจะใช้งานผ่านตัว Google Chrome หรือ Microsoft Edge นะครับพี่ก๊อฟขออนุญาตใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับหลักการเดียวกันเลยนะเพราะว่าเราจะมีการ add ส่วนขยายเพื่อบล็อกมันนะครับเริ่มต้นก็คือเวลาเราดู Facebook ปกติเนี่ยเวลาเราดูเนี่ยมันก็จะมีโฆษณาพวกนี้มานะครับซึ่งบางครั้งเป็นโฆษณาจริงบางครั้งเป็นโฆษณาปลอมนะครับเราก็ไม่รู้เลยนะครับเรารำคาญเราไม่อยากจะมานั่งดูโฆษณาให้ปวดหัวใช่ไหมครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ครับ ESUIT AD Blogger for Facebook ครับ ESUIT AD Blogger for Facebook นะครับพี่ก๊อฟทิ้ง Link ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามาจะเจอหน้านี้แล้วก็ให้กดเพิ่มส่วนขยายได้เลยครับ นะครับแล้วกดเพิ่มส่วนขยายตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเพิ่มเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับตรงนี้เมนูขึ้นมานะครับให้เรากดเข้าไปนะครับเราสามารถเลือกว่าจะ remove นะครับตัวไหนบ้างนะครับก็คือไม่ให้เขามาโชว์ตรงไหนบ้างนะครับอยากจะยกตัวอย่างตรงนี้ก็พี่ก๊อฟก็ตั้งไว้4อันก่อน standard ของเขานะ คราวนี้เรามา เมื่อเรา refresh ดูนะครับคราวนี้เราก็มาสังเกตตรงนี้ครับ พอเราสังเกตเห็นไหม remove sponsor หมายความว่าตรงนี้นะครับก็คือเวลาเราดูเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไม่ติดตั้งตัว ส่วนขยายนี้นะครับก็จะมีสปอนเซอร์คือโฆษณามาให้เราดูนะครับเห็นไหม อันนี้ก็คือระหว่างที่เราดูฟีดเนี่ยมันก็จะมีการเช็คให้ว่ามีตัวสปอนเซอร์หรือตัวโฆษณาเนี่ยเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับคราวนี้เรากลับไปดูที่ตัวส่วนขยายตรงนี้ได้ครับเนี่ยฮะก็จะบอกว่าขณะที่เราดูฟีดเนี่ยครับมีการเขาเรียกว่าบล็อกตัวสปอนเซอร์นะครับบล็อกอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเลือกเปิดปิดได้ครับนี่คือเวอร์ชันฟรีนะครับแต่ถ้าเกิดเวอร์ชันเสียเงินเนี่ยเราก็สามารถตัวเขาเรียกอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับใครที่เบื่อโฆษณาบน Facebook นะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาแชร์กันในวันนี้หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับสิ่งสำคัญก็คือถ้าอยากเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับอยากจะได้แสน Subscribe ในปีนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ